สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้นะคะมาจะมารีวิวสไลม์สูตรฟองฟูนะคะ โดยใช้แป้งเย็นเภสัชนะคะ เป็นกับ สีฟ้าแบบนี้นะคะ กลิ่นคามิล่านะคะ เขาไม่เขียนนะว่ามีอะไรบ้างอะ ไม่มีบอลแลกเขาบอกอะไร boric acid อะไรนี่แหละ นี่นะคะก็ฟูมากเลย เดี๋ยวคลิปหน้านะคะมันจะมาสอนทำ ถ้าเสียงนะคะแบบ มีเสียงรบกวนหรือว่าอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า
ฉันต้องขอขอบใจเพื่อนมากที่อุตส่าห์มาสอนเพื่อนถึงบ้านเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกจ้ะฉันน่ะยินดีเสมอสำหรับเพื่อนสวยเก่งและรวยอย่างเธอ นี่ฉันล้อเล่น ก็ไม่เท่าไหร่หรอกจ้ะแค่มีร้านอาหาร มีรถ มีทาวน์เฮาส์ห้องเซ็ตนี่ก็เป็นเงินกันทั้ง นี่พอ ไม่เลยนะคะคุณนายค่ะ น่าอิจฉาจังเลยเนาะฉันอยากมีแบบเธอบ้างจังเลย
มืออาจจะดำนะคะ เพราะว่ากล้องมันยังไงอะ มันไม่สว่าง นี่นะคะ ยืดมากๆเลยค่ะ แถมฟูด้วยนะคะ ไม่ติดมือ
คุณฤดีเอาสิคะ อะไร
เสียงติ้มก็ฟินด้วยนะคะ
มันเป็นชื่อท่านางนุ้ย เสียค่ะ ท่าจริงๆเลยนะคะใครนะที่มาตั้งชื่อท่า
ยืดแล้วก็แผ่ได้บางแล้วก็ฟูด้วยค่ะ สูตรนี้นะคะใช้แป้งเย็นเภสัช ขวดสีฟ้านะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะมาจะมารีวิวให้ดู เอ้ย รีวิวการทำให้ดูนะคะ แล้วก็มาจะมาสอนทำนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็กด ซับสไครบ์ นะคะ หรือกดติดตามนะคะ ให้ไมค์ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ยิ่งดีคือกดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าอยากจะเม้นติชมอะไรนะคะ เกี่ยวกับสไลม์สูตรนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ อย่าว่านะคะ อย่าว่าอย่าด่ากันเลยนะคะ ก็มันมันไม่ดีใช่ นี่นะคะ ก็โอเค ตอนนี้นะคะไมค์ก็เล่นมานานแล้วนะ ก็ ลาไปก่อนละกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดไลค์กด กด subscribe นะคะ หรือกดติดตาม กดไลค์ หรือว่าจะคอมเมนต์อะไรก็ได้ได้ข้างล่างนี้เลยนะคะ ส่วน อยากจะคุยกับไม้นะคะ ก็เข้าไปในเข้าไปได้ที่ Facebook ไม้กระดาหล่อแขวค่ะ เข้ามาชมกัน เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย